วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เนี่ยสิบสองนะฮะ กรกฎาคมเราจะเดินทาง จากกรุงเทพเพื่อจะมุ่งหน้าสู่ ภาคเหนือ และนั่นน่าจะเป็นเป้าหมายของเราก็คือ เชียงใหม่ ตอนนี้เราผมอยู่ในถนนกาญจนาภิเษกนะครับ อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพอยู่ การเดินทางค่อนข้างจะลำบากเพราะว่ามีฝนตก ไม่รู้ว่าทางภาคเหนือจะตกหรือเปล่า ก็เดินทางไปเรื่อยๆ นี่คือถนนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้า หรือวงแหวนรอบนอก ที่จะออกบางปะอิน และเจอกัน ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงหน่อยๆนะครับ แวะ แวะพักมาซื้อกาแฟที่สตาร์บัคที่เห็นป้ายนู่น ปั๊มนี้ใหญ่ฮะ เราอยู่ลงมาจากเส้นตอนนี้เส้นไอ้นี่นะฮะ ทางหลวงหมายเลขสามสิบสองนะครับ บางปะอินและอยุธยา คามิโอของผมจะเดินทางไปถึงเชียงใหม่ ดูว่าจะใช้น้ำมันเท่าไหร่ ลุยกันไหวไหม จากที่ออกจากบ้านมา เก้าโมงกว่า ตอนนี้ บ่ายโมงสี่สิบห้า เป็นเวลา สามชั่วโมงกว่าแล้ว ยังอยู่ที่พื้นที่ชัยนาท <laughs> ตลกที่หายเลย แล้วเราจะถึง จังหวัดเชียงใหม่สักกี่โมงเนี่ย ฮะ ตอนนี้เรา ผมเข้าอยู่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งแล้ว ซึ่งจะมุ่งหน้าไป กำแพงเพชร แล้วก็เลยกำแพงเพชร แล้วก็ไปตาก วันนี้รถไม่ค่อยมีเท่าไหร่ รถยังน้อย การขับขี่ก็สะดวกสบาย
ถนนเป็นไง
ถนนดีมากเลย ถนนดีมากๆ ดีมากเลย ต่างกับที่ การใช้ชีวิตประจำวันในกทมเลย อ้าว เดี๋ยวละ เดี๋ยวขอไปก่อนนะพี่ชายนะ <laughs> ขอบคุณครับพี่ชาย ตั้งใจนะ คือการขับรถของผมเนี่ย อะไรเนี่ย อำเภอปะ ทางซ้าย เช่นเดิมนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งกันอยู่นะฮะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งเป็นทางหลวงที่จะขึ้นไปสาย ทางภาคเหนือ แต่โชคยังดีนะในการเดินทางเนี่ย คือคนรถรถที่วิ่งมายังน้อยหน่อย บายหน่อย นะก็ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ เสียงเครื่องบอกเลยนะครับว่าท่านที่มีประสาทหูไม่ดีนะเดซิเบลรับไม่ได้เนี่ย รับรองหูอื้อครับ ไปถึงเชียงใหม่นี่ฮะอะไรนะอะไรนะ <laughs> ตอนนี้ มีขณะการเดินทางวันแรกนะ ห้าโมงกว่าแล้วเราก็เพิ่งมาถึง น่าจะเป็นตัวเมืองตาก นี่คือตัวเมืองจังหวัดตาก ลำปางเนี่ยน่าจะอีกสักโอ้ร้อยร้อยกว่ากว่าเกือบร้อยปลายปลายอ่ะ ไม่เป็นไร มืด ก็ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะหาเติมน้ำมันสักสามร้อยก่อน
นี่ก็จอดรถตรงนี้เป็นเลนจอดรถ
แต่แต่เมืองตากนี่แปลกอยู่อย่างนะ สังเกตว่ารถจะมีจอดตรงนี้เห็นปะซ้ายมือเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันคือที่จอดรถของเขานะ เขาทำเจตนาเทศบาลเนี่ยเขาทำมาให้เลยว่าตรงนี้ต้องจอดตรงนี้นะ เออเขาก็เขาก็มี แนวทางในการ
บริหารจัดการ
บริหารจัดการตัวไหนมันเนี่ยสวยดีสีขาวสีขาว แต่ถ้าทำไม่ดีสวยนะผมจะเป็นสตาร์ลิฟเลย
อันนี้บ้านตอกจีนไม่เคยเข้านะเป็นแบบเก่าๆเนี่ย
ไหน ไหน
เข้าซอยนี้
ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์เนี่ยนะ
ไม่ใช่
อ๋อบ้านไอ้ ทอกิติคุณ ฉุบฉุบชมทิวทัศน์ริมปิงเนี่ยซ้ายมือป้ายสีน้ำเงินเนี่ยก็ว่างั้นนะ
อืมก็ริมแม่น้ำไง
เออ เออ scenic area เรายังอยู่ในช่วงการเดินทางอยู่ และยังเดินทางต่อไปกันเรื่อยๆ ถนนดีมาก ขับ isuzu cameo แล้วสบาย แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นทิวเขาแล้ว ถึงไหนแล้ววะเนี่ย อีกตั้งร้อยสี่สิบกิโลลำปางโอ้นี่ปั๊มเอสโซเอสโซ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอสโซเอสโซ เดี๋ยวขอเติมสามร้อยนะ ลืมเบรก <laughs> โอ้เบอร์แล้วครับเริ่มเบอร์แล้วฮะพลขับนี่ น้องคนนี้เหมือนรู้นะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
เพราะว่าเริ่ม พลขับก็เริ่มเมื่อยแล้ว พี่เจ็ด พี่ชาย ครับ บี เจ็ด สามร้อยครับ โอ้ ผ่านมาหลายโลแล้ว โอเคนะ น้ำมันลงมันน้ำยังดีอยู่ เปิดฝาเครื่องหน่อย ระบายความร้อนมั่ง เอาถ่ายเราหน่อยดิ เห็นหน้าเราหน่อย นี่อะไรเนี่ย วันนี้เราเดินทางมาอยู่ที่ปั๊มเอสโซแล้วพักพักรถพักคนก่อน ปั๊มเขาใหญ่ดีนะ ชื่นชอบ I love Esso <laughs> นี่ดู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 คามิโอผมนี่ไงสุดยอด ห้องน้ำก็สะอาด โอ้ย
ห้องน้ำสะอาดนะปั๊มนี่
เออ
มีสองที่ด้วย
นะยังไม่ถึงที่หมายนะครับเชียงใหม่ ก็ขับไปเรื่อยๆครับของผมก็ เราก็วิ่งได้เต็มที่เก้าสิบร้อยเนี่ยผมวิ่งได้แค่นี้แหละ มันร้อยยี่สิบก็ไม่ไหวละเหนื่อยไปเค้นรถเกิน นี่ก็จนเวลาจะพลบค่ำแล้ว ทิวเขาสวยมากครับ งดงาม งดงามแต่ยิ่งกว่าอะไรใดๆทั้งสิ้น ช่วงนี้ก็จะเป็นก่อนที่จะถึงลำปางเนี่ยก็จะ ขับขึ้นเนินขึ้นเขา ระยะยาวบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ชันมาก พอได้สบายอยู่แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม วันแรกของการเดินทาง หนึ่งทุ่มแล้ว โอ้โหขับรถเป็นไหมเนี่ยกินเลนเขาเนี่ยฮุนได เอช วัน <laughs> เอาเอาเอาเป๋
เอา
เอายังไงเนี่ย โอ้ย ต้องไปฝึกเทรนใหม่นะขับรถเนี่ย ขับรถขึ้นเขาอย่าไปกินเลนคนอื่นเขาชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนนะฮุนได เอช วัน ต้องให้ปู่โอสอนนี่ยังไงล่ะคนรู้เลยว่ะเอ้ย นะ โอ้ทางนี้ก็จะเป็นลักษณะทางขึ้นสวยงามทางดีครับตลอดเส้นทางมาเลยทางดีเมื่อกี้เลย ช่วงอำเภอแม่พริกก็จะมีทางฝั่งซ้ายเนี่ยเสียนิดหน่อยแต่ไม่ไม่ขี้เหร่มาก วิ่งเลนขวาได้ตลอด นะ ที่นี่มันมีร่องรอยฝนตกไปเรียบร้อยแล้วทางนี้ ทุ่มกว่าแล้วทุ่มสิบหกนาทีละ เดี๋ยวก็ ตรงไปข้างหน้าก็จะผ่านอะไรนะทุ่งเกวียนทุ่งเกวียนเสร็จก็จะบินผ่านเข้าอุโมงค์ท่านเจ้าพ่อขุนตาล มันจะมีตรงนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็พอจากหลังจากลงอุโมงค์พ่อขุนตาลแล้วก็ ลงไปก็คือลำพูน อ่าลำพูนลำพูนห่างจากเชียงใหม่ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบโล ไปไหนละคุณไดเฮดวันจอดไหนแล้ว และเราก็มาถึงลำปาง เมื่อกี้เลยแยกเกาะคามาแล้ว ลำปางก็จะโชคดีหน่อยถนน ถนนเขาก็จะเอ่อเดี๋ยวปิดกระจกก่อนนะเสียงดัง มีไฟทางด้วยนี่เห็นไหมมีป้ายบอกทางวัดไหลวัดพระธาตุจอมปิงอะไรก็ว่าไป ถึงลำปางนะเดี๋ยวเรา หาปั๊มลำปางพักก่อนนะ <laughs> โอ้โห นี่ปตทอีกเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยเมตร อ่าเดี๋ยวเราพักปตทห้าร้อยเมตรก่อน อันนี้ครับนี่ไง เราถึงแยกเกาะคาซ้ายมือไปเกาะคา เกาะคาก็ไปทะลุนี่กันเนาะอะไรนะ พระธาตุลำปางหลวงคนเกิดปีฉลู เมื่อยเลย <laughs> ข้างหน้าคือปตทนะเดี๋ยวเราพักกันก่อน เมื่อยตอนนี้เมื่อย <laughs> คน คนขับยังโอ้ยคนนั่งยังเมื่อยแล้วคนขับจะไม่เมื่อยหรือ แต่ก็ถนนก็ใหญ่ดีเนาะ โอเค อันนี้ก็ สองทุ่มสี่สิบสามนาที เราเข้ามาเส้นทางหมายเลขสิบเอ็ด นั่นก็คือซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ อ่าเขาเรียกซุปเปอร์ไฮเวย์ เดี๋ยวอีกประมาณสักสามสิบกิโลก็จะถึง ศูนย์บริการขุนตาล แล้วก็ เชียงใหม่ก็อยู่ประมาณสักตอนนี้ แปดสิบกว่าโลแปดสิบเก้าโล สบายๆครับ <laughs> นี่คือทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดนะครับซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ เราเดินทางกันตั้งแต่ที่บ้านนะ ออกจากกรุงเทพเก้าโมงครึ่ง จนมาถึงตอนนี้ ลำปางปาไปสองทุ่มสี่สิบกว่า สุดติ่ง นะมาเรื่อยๆเพราะว่า อย่างที่บอกรถ isuzu cameo นั้น มันเป็นรถปีเก่าแล้วเราคงจะไม่เค้นเหมือนรถรุ่นใหม่ๆเขา นะวิ่งกันเก้าสิบร้อย เอานะช้าแต่ก็ถึงนะคิดง่ายๆเออ นะช้าหน่อยแต่ถึงเออ ขับไปเรื่อยๆสบายไม่ต้องพงไม่ต้องผ่อนนั่นแหละ <laughs> โอ้โห นี่ navigator เขาส่งแผนที่แล้ว อันนี้ก็เดินทางกันมืดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปพอถึงอุโมงค์ขุนตาลแล้วก็จะถ่ายภาพอีกทีหนึ่ง โซนนี้ก็จะมีไฟ บนทางหลวงหน่อย ได้เห็นไฟบ้าง อันนี้ก็จะถึงละ ศูนย์บริการทางหลวง ตาลนะครับ เดี๋ยวเราจะชะลอความเร็วไปเรื่อยๆดีกว่า โซนเนี่ยแหละนะ
อืม
เราก็ต้องผ่านท่านพ่อเดี๋ยวเราต้องหวัดดีดูว่าท่านพ่อเนี่ยตรงนี้ครับ มองเห็นคนรู้เนี่ยที่เห็นไฟนี่แหละ กลางค่ำคืนก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรหรอก แต่จริงๆเสียดายนะว่าตรงนี้จุดเนี้ย เหมือนไม่ค่อยพัฒนาต่อยอดให้มันสวยงามนะที่นี่แสนดีมาก ไม่ทันแล้ว เออ นี่ประเทศนี้ เออ ตอนนี้เรา เราเขตพื้นที่ลำพูนแล้วใช่ไหม สองกว่าชั่วโมง โคตรทรหดเลย โอ้ยนักขับมือทองนี่นี่ต้องใส่แว่นเลยมองเห็นมองเห็นหน้า ฮะ โอ้โหเปิดไฟด้วยไง
อืม
โอ้โห เอาอีกนิดนึงจะถึง เชียงใหม่ละ
ประมาณยี่สิบโลนะ
ยี่สิบโล ก็ถึงสี่ทุ่มไม่เป็นไร นี่ห้องพักเราก็ยังไม่ได้หาเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องเข้าไป คือเราไม่ได้จองห้องพักไว้ด้วยนะเนี่ย